สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะมานะคะ รอบเก็บตกค่ะ แต่รอบเนี้ยไซจะไม่ แปะเลขเลยนะพี่ ใครจะเอากี่ลุ้นบอกมาเลยนะคะ แปะเลขไม่ทันนะ แปะเลขไม่ทัน อันนี้เป็นกล่องที่สี่แล้วนะคะ ไม่รวมยกลังที่ออกไป คัตเตอร์อยู่ข้างนอก เดี๋ยวก็จะเปิดกล่องนะคะคะให้ดูมีพระร้อยสามเหรียญเหมือนเดิมเนี่ยวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละค่ะ นะ วางอยู่ตรงหน้าให้พี่ๆได้เห็นนี่นะคะ เออ ได้ลุ้นเนื้อเงินในลังไปด้วยไอ้นอกลังไปด้วย นะ รอบเก็บตกนะคะ รอบเก็บตกนะ เพราะว่า ใครที่ไม่ได้พระตอนที่เอ่อไลฟ์สด รอบแรกนะคะ แล้วก็จ่ายเงินโอนเงินมาแล้วเนี่ย ลูกค้าทักทักทรายนะสามวันเนี่ยทักทรายเลยทักได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของทยอยถึงลูกค้าตั้งแต่เมื่อวานบ้างแล้วนะคะ อ่ะ มา
เนื้อเงินนอกรังนะครับสามเหรียญ
อันนี้เนื้อเงินนอกลังสามเหรียญนะคะทรายจะใส่ลงไปให้ด้วยนะใส่จริงนะคะ ให้ลูกค้าไปได้ลุ้นทั้งหมดเนื้อเงินห้าเหรียญ นะลุ้นละสองร้อยห้าสิบ นะคะ ปลายทางมีค่าส่งห้าสิบบาทโอนส่งฟรี นะโอนส่งฟรีอ่ะเธอไม่ไม่ปิดอันนี้ก่อน หรือบาดมือ เพราะว่ายังมีลูกค้านะคะทักมาอยู่เรื่อยๆนะใครยังไม่ส่งของไม่ครบนะคะ
เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้ให้อีกนะ ใครยังค้างลูกค้าอยู่หลายๆคนนะคะ เดี๋ยวค้ากันเลยนะคะกันเลย เปิดอ้าไว้ให้ก่อนนะ
ไม่ได้แกะนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราปาดแกะกันเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งเทนะดูก่อน อ่านี่นะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ ในรังที่เขาทำมา ทำคู่กันมาเดี๋ยวเราจะแกะออกอ่ะเดี๋ยวคะอันนี้ก่อน
ขออนุญาตเทนะครับ
เทเลย นะคะ อ่ะไม่มีเหลือในกล่องนะคะ ไม่มีหลงเหลือในกล่องนะ อ่ะนี่นะคะเอากล่องให้ดูอ่ะเดี๋ยวแกะอันนี้ใส่ลงไปอีกแล้วก็คะ นะ เหรียญราชาพยัคฆ์นะคะ ราชาพยัคฆ์นะ เสือสองนะคะ ของพี่ป๋องสุพรรณนะคะ สร้างค่อนข้างเยอะนะเยอะเลยแหละ แต่ถ้าใครพึงพอใจกับราคานี้นะคะ หรืออยากมีไว้บูชาก็ทักมานะ พิธีการปลุกเสกดีแน่นอนนะคะ อ่ะนะคะอ่ะเรียงเรียง เรียงในนี้แหละ
ติดมือป่ะ
ไม่ติดแต่เรียงเฉยๆเรียงให้ลูกค้าดูว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามรุ่น
ก็เรียงใส่ลังให้เต็มเลย
มันไม่เต็มได้หรอกเรียงตรงนี้แหละ
โอเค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 ฟัง ดูหน้าตัวเองเลย
อันนี้เป็นรังที่สามแล้วนะคะที่เอามาเปิดเนาะไม่รวมกับยกลังที่ส่งไปบ้างแล้วนะ ใครว่าตัวเองมีน้อยอยากเก็บเพิ่มนะคะก็ทักมา วันนี้ทรายไม่ได้ไลฟ์สดนะคะไม่มีไลฟ์สดเดี๋ยวทรายจะเคลียร์น้ำเต้านะคะที่ลูกค้าสั่งมานะแพ็คของนะคะรวมถึงพระราชาพยัคฆ์นะคะที่ยังค้างลูกค้าอยู่นะ เดี๋ยวทรายก็จะแพ็คแล้วก็นี่เลยส่ง พรุ่งนี้ แถวละยี่สิบห้านะคะเดี๋ยวทำแถวละยี่สิบห้า สี่แถวก็จะหนึ่งร้อยแล้วก็จะมีเศษสามเหรียญเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสามเหรียญ เพราะว่าใส่ใส่เนื้อเงินในลังนะคะให้ด้วย
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ใส่เนื้อเงินในลังไอ้นอกลังให้ด้วยเพราะว่ากล่องมันสีเหมือนกันพี่ๆก็จะได้รุ้นเนื้อเงินนะทั้งหมดห้าเหรียญเลยนะคะเนื้อเงินทั้งหมดห้าเหรียญจากที่ในลังอ่ะมันมีแค่สองเหรียญนะคะใส่ของนอกลังไปอีก เออใส่ของนอกลังไปอีกนะคะได้รุ้นกันแบบ จุใจในราคาเบาบางนะคะรุ่นละสองร้อยห้าสิบค่ะ ปลายทางมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ
แถวยี่สิบหนึ่งสอง
อาจจะมีเกินมาสามเหรียญนี่นะคะทั้งหมด ก็จะหนึ่งร้อยสามเหรียญนะคะใครจะเอากี่ลุ้น
แถวละยี่สิบ แถวละยี่สิบนะครับ
อ๋อแถวละยี่สิบมันมีห้าแถวนะคะใครจะเอากี่ลุ้นนะคะบอกมาเลยใส่ค้าให้หมดนะคะเนื้อเงินแตกแน่นอนไม่ต้องกลัวนะสำหรับราชาพยัคฆ์นะคะกี่ลุ้นว่ามาเลยนะเดี๋ยวคืนนี้ทรายจะเคลียร์แล้ว
นี่ครับ แถวละยี่สิบ
นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ